เทสก่อนส่งนะครับ งานหม้อเรือกับสามแอมป์น้ำลึกนะครับ ของคุณประกอบ รอบก่อนสั่งตัวน้ำลึกไปตัวหนึ่ง รอบนี้ก็เลยมาสั่งเพิ่มอีกสองตัวนะครับ ก็เทสกับ ห้าร้อยวัตต์นะครับ ไฟต่ำไฟสูง หนึ่งพันวัตต์ ไฟต่ำ ไฟสูง ต่อไปลองตัวน้ำลึกนะครับ ไฟต่ำที่ห้าร้อยวัตต์ กล่องพลาสติกนี้ก็จะเงียบหน่อยนะครับ กล่องเหล็กเนี่ยกล่องกล่องมันสั่นก็จะเสียงดังหน่อย กระตุก ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวกล่องเหล็กนี้ก็จะเสียงดังหน่อย เพราะมันเกิดสนามแม่เหล็กแล้วมันเกิดการดูดกันกับกล่อง ก็ทำให้เกิดเสียงกระแทกนะครับ ด้วยความถี่สูง ก็กลายเป็นเสียงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ